สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล ชาเนลเด้อวันนี้มาฝนตกแล้วพี่น้องเด้อฝนตกแล้วฝนตกอย่างแรงเลยทั้งฝนทั้งลมเลยพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศกันเนาะอ่าพี่น้องทั้งฝนทั้งลมเลยเนี่ย แต่ยังว่าลมเบาแล้วแหละแต่ฝนยังแรงอยู่พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ อ่าโอ้หน้าบ้านเนี่ยชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนนะพี่น้องเอ้ยนู่นดูสะดูสะนู่นดูฝนว่ะ อย่างแรงเลยเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ อ่านะพี่น้องตกแล้วตกแล้วตกแล้วยี่สิบเจ็ดเดือนตุลาเนี่ยว้า ฝนยังไม่หมดเด้อพี่น้องฝนยังไม่หมดยังแรงอยู่เลยพี่น้องฝนยังแรงอยู่เลยนี่ อ่ายังมีฝนอยู่เด้อพี่น้อง ครับฝนก็ยังแรงอยู่เด้อพี่น้องช่วงนี้ยังแรงๆอยู่เมื่อกี้เนี่ยก็วิ่งหนีฝนวิ่งหนีลมอยู่เมื่อกี้นี่อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มลมเริ่มเบาแล้ว อ่าแต่ฝนก็ยังแรงอยู่เอาพาพี่น้องมาดูมาชมกันเด้อเนี่ยโอ้ ชุ่มฉ่ำเลยชุ่มฉ่ำแล้วชุ่มฉ่ำแล้วนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ อ่า ฝนตกแล้วฝนตกแล้วพี่น้องฝนตกแล้ว แรงเลยพี่น้องนี่ อ่า สิ้นเดือนอ่าตุลาเนี่ยฝนกำลังยังมีอยู่เด้อพี่น้องยังไม่หมดฝนเด้อพี่น้องเนี่ยอย่างแรงเลยทั้งฝนทั้งลมเลยเนี่ย เมื่อกี้นี่ผมวิ่งหนี วิ่งหนีลมมาโอ้อย่างแรงเลยทั้งลมทั้งฝนเลยเนี่ยอันนี้ลมเบาแล้วแต่ฝนยังแรงอยู่ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศโอ้โหเนี่ยเนี่ยอย่างแรงเลยพี่น้องอืม ดูสิ บ้านผมเนี่ยยังแรงเลยเนี่ย เป็นบรรยากาศดู ฝนตกใส่หนากล้องมัวเลยเนี่ย เมื่อกี้นี่วิ่งหนีฝน โอ้อย่างแรงเลยพี่น้องแรงมากๆเลยเนี่ย โอ้ เมื่อกี้เนี่ยทั้งฝนทั้งลมเลยเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยอันนี้ลมค่อยชั่วหน่อยเมื่อกี้เนี่ยแรงกว่านี้อีกเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวก็ยังมีอีกลมอ่ะแต่ยังยังยังเบากว่าเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่แรงมากเลยลมยังแรงเลยเมื่อกี้นี่ โอ้ลมแรงมากมากเลย อ่าวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนตุลาฝนยังแรงเลยพี่น้อง ก็อั้นไปหลายวันเนาะจะถึงจะหนาวเลยเนาะ มะม่วงก็กำลังเริ่มออกช่อออกอะไรแล้วนี่ มะม่วงกำลังเริ่มแทงช่อมีช่อมี เริ่มมีดอกมีอะไรแล้วนี่โอ้ลมลมลมยังมียังมีอยู่ อ่าพัดใส่หน้ากล้องเลยเนี่ยพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ภาพอาจจะมัวหน่อยเนาะ อ่าท่ามกลางสายฝนเลยผมไล่สดเนี่ย อ่าทำคลิปด้วย ทำคลิปด้วยเออพี่น้องอย่างแรงเลยพี่น้องเอ้ยนู่น มืดฝ่ามัวดินมาเลยฝน อันไปนานแล้วจะหนาวตอนนี้จะเริ่มจะหนาวเนี่ยก็เริ่มมาตกอีกแล้วเนี่ย อ่าพอตก อ่าเดือนพฤศจิกาก็จะเริ่มหนาวแล้วพี่น้องเริ่มหนาว อืมจะเริ่มหนาวเริ่มอะไรแล้วตอนนี้ก็ยังมีฝนมีอะไรยังหลงเหลืออยู่ โอ้นู่น โอ้ยังยังแรงเลยพี่น้องเลย ใกล้จะเดือนถึงพฤศจิกาแล้วยังยังฝนก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้องอันนี้สิ้นเดือนตุลาเนี่ย วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดตุลาฝนก็ยังมีอยู่ยังหลงเหลืออยู่ แต่ฝนก็ว่าฝนยังไม่หมดหรอกเพราะว่าพายุจะเข้าอีกนะพี่น้องเพราะว่าพายุจะเข้าอีก ฝนยังไม่หมดหรอก ฝนยังไม่หมดอ่ะโรลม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 ยังมีลมอยู่ลม ยังมีลมอยู่เลยเนี่ยโอ้ลมยังแรงเลย โอ้แต่เมื่อกี้นี่แรงแรงมากๆเลยแรงจนผมวิ่งเข้าไปในบ้านเลยเมื่อกี้นี่ ผมก็จะมาทำคลิปสักหน่อยเลยไม่ได้ทำเลยวิ่งออกไปข้างนอกข้างในด้วยวิ่งไปข้างนอกไปเก็บผ้าเก็บอะไร เก็บผ้าฝนก็สาดใส่ผ้าวิ่ง วิ่งวิ่งมาทำคลิปก็แทบไม่ทันเลยไหมเนี่ย โอ้ทั้งลมทั้งฝนเลยอย่างแรงเลยคือมาคือเขาตั้งเข้ามาแล้วช่วงช่วงนึงแล้วแต่เขาก็ไม่ตกคิดว่าแต่จะไม่ตกเราตั้งเข้ามาเฉยๆแต่ที่ไหนได้โหมาถึงมา ทางลมทางฝนเลยเนี่ย ตอนนี้ก็ลมก็เบาแล้วแต่ฝนก็ยังพอมีอยู่แต่เมื่อกี้นี่ฝนแรงมากๆเลยผมก็ไม่กล้ามาทำคลิปเนาะ อ่าตอนนี้ก็เริ่มเบาเลยอะไรแล้วก็ยังดีหน่อยมาทำคลิปทำอะไร ให้พี่น้องดูก็โน้แรงมากๆเลยพี่น้องเดี๋ยวบ้านพี่น้องก็จะมีฝนกันทุกๆบ้านนะเด็กลบอาจจะทั่วถึงกันเนาะ อ่าช่วงนี้กับฝนเขาว่าก็จะมีพายุเข้าฝนก็จะตกทั่วถึงกันแหละตอนนี้ผมก็อยู่หน้าบ้านนะเด็กพี่น้องนี่ อยู่หน้าบ้านเนี่ยอยู่หน้าป่ามะม่วงเนี่ย โอ้เดี๋ยวมะม่วงก็ กำลังเริ่มออกช่อออกอะไรแล้วเนี่ย โอ้ตกดีๆเพราะว่ากลัวลมนี่แหละลมอย่างเดียวนี่แหละ กลัวแต่ลมอย่างเดียว พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศฝนตกนะพี่น้องเนาะเนี่ย อ่าบรรยากาศฝนตกเหรอ พออันไว้หลายวันนะพี่น้องว่าไม่ตกหลายวันแล้วก็เริ่มหนาวเริ่มอะไรเด้ออ่าพอได้ตกก็โอ้เนี่ยเนี่ยตก พอได้ตกก็เหมือนกับเขาได้ อ่าเขาเรียกอะไรกรมอุตุเขายังแจ้งว่าจะมีฝน อาจจะมีฝนยังยังมีฝนฝนฟ้าคะนองยังมีอยู่ดูข่าวดูอะไรอ่ะก็จริงๆด้วยเดี๋ยวพี่น้องนี่ พายุเข้าจริงๆด้วยเนี่ย ยังไม่หมดเด้อพี่น้องยังไม่หมดฝนหรอก บ้านผมก็ยังยังมีอยู่เด้อฝนยังมีอยู่ ยังไม่หมดฝนหรอก นั่นนั่นนั่น โอ้หน้ากล่องมัวเลยถูกฝนถูกอะไรหน้ากล่องมัวหมดเลยเนี่ย อ้าวท้องฟ้าขาว ท้องฟ้าขาวเลยเนี่ยมะม่วงก็โอ้ยชุ่มชื้นนะพี่น้อง กำลังแทงแทงช่อเลยมะม่วงกำลังในกำลังแทงช่อเลย ผมก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ว้า บรรยากาศก็ยังดีเลยฝนตกให้พี่น้อง อากาศนี่ก็นอนอย่างเดียวแล้วอากาศนี่ก็นอน อากาศนี่ก็นอนคลุมโปงเลยเนาะพี่น้องเนาะนอนคลุมโปง นอนกินขนมนอนคลุมโปงเลยอยู่คนเดียวเนี่ย อ๋อแรงแรงมากๆเลยเนี่ย เมื่อกี้นี่จะมาทำแล้วก็มาทำไม่ได้ทำคลิป ฝนแรงทั้งฝนทั้งลมเลย อันนี้ค่อยจะชั่วเบาแล้วเนี่ย เริ่มเบาเริ่มอะไรแหละ ก็พาพี่น้องมาดูกันเนาะ อ่าบรรยากาศฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาดูมาชมกัน อ่ะคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากด love กดไลค์ให้ก็ขอขอบขอบคุณมากๆอย่าลืมนะพี่น้องกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้มีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็ได้เด้งดึงเด้งดึงพี่น้องได้ดูได้ชมกันใครเนาะก็ขอกราบขอบคุณมากๆอ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย love love